สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำ Red Dot ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าอืมมันก็เข้าท่าเข้าทีดีนะครับ ก็เลยมา เอามาติดปืน Glock สิบเก้า commando ของผมนะครับ แล้วก็ ลองติดดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ dot ตัวนี้ที่ผมชอบมันก็คือว่าตัวตัว Red Dot ของเขาเนี่ยมันไม่มันไม่ใหญ่โตเทอะทะนะครับ ขนาดของเขาเนี่ยกำลังดีนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อนะครับเป็นยี่ห้อ Vector Optics นะครับ Vector Optics ตัวตัวนี้ นะ Vector Optics frenzy-s นะครับหนึ่งคูณสิบเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด Gen สอง นะครับ ตัวนี้เป็น Red Dot อเนกประสงค์นะฮะสามารถที่จะใช้ติดปืนสั้นก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะมี มีตัวขานะครับที่จับราง Picatinny เนี่ยเพื่อเอาไว้ติดปืน ปืนยาวได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Red Dot อเนกประสงค์ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาของเขา ไม่แรงมากนะ Red Dot ตัวนี้จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ย ความสวยงามนะฮะแล้วก็หน้าจอเขาไม่ใหญ่มากนะ ผมไม่ชอบ dot ตัวใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งเป็นปืนที่ไม่ได้ไม่ได้กัด ร่องมาเพื่อที่จะติด Red Dot นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ขา ขาขา dot เนี่ยแทนศูนย์หลัง ถอดศูนย์หลังออกแล้วก็เอาขามาใส่เนี่ย ถ้าเป็นตัว dot ที่มันใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งสูงดูใหญ่โตเทอะทะไปเลยนะ แต่ตัวนี้ใส่แล้วดูกำลังดีนะครับ ขานะครับ ตัวขานี่ก็จะเป็นขายี่ห้อเดียวกันนะ Vector Optics เหมือนกัน ตัวขาเนี่ยบางนะครับ บางมากแล้วก็มันจะเข้า เข้าเหลี่ยมเข้ามุมกับตัวสไลด์พอดีเลยนะครับ วิธีการใส่ก็คือถอดศูนย์หลังออกไปนะครับ แล้วก็เอาตัว ขาของเขาเนี่ยใส่ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ยึดน็อตสองตัวด้านบนนะก็เป็นอันใช้ได้ เรื่องความแข็งแรงเนี่ยก็คิดว่าแข็งแรงนะครับ คิดว่าแข็งแรงดี แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองยิงที่สนามดูนะครับ ตัวดอท มันจะปรับ ปรับแสงได้หลาย หลายระดับนะครับ หลายความเข้มนะครับเนี่ย นะฮะตัว ตัวดอทใน ที่มองจากหน้าจอนี่ดูมันใหญ่กว่าปกตินะครับ จริงๆมันไม่ดูใหญ่เท่านี้นะ มันก็กำลังดีนะครับ อันนี้ผมลดแสงลงมานะครับ มันดูใหญ่กว่าปกติ ตัวจริงไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่า ถือว่ามองได้ชัดเจนนะครับ ตัว ตัว dot เนี่ยจากที่ผมลอง ติดแล้วก็ลอง ชักซองชักเล็งเร็วๆดูเนี่ยก็ พอได้นะครับ dot ตัว dot ไม่ได้ห่างกับ ข้อมือมากเท่าไหร่นักนะครับจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเนี่ยก็คือตัว ตัว dot เขาเนี่ยเขาบากเป็น เหมือนศูนย์หลัง นะฮะมันพออาศัยเล็งได้นะนะพออาศัยเล็งได้ถ้าเกิดว่าตัว dot เราเนี่ย มัน แบตหมดนะครับตัวนี้เวลาปิดเราก็กดค้างนะครับมันก็จะดับไปถ้าตัว dot แบตแบตมันหมดเนี่ยเราพอจะอาศัย พอจะอาศัยไอ้ร่องเจ้าร่องเนี้ยนะครับเพื่อที่จะเล็งศูนย์หน้า ยิงเป้าหมายได้นะครับ ก็ เข้าท่าดีนะครับตัวอื่น ไม่ค่อยมีนะตัว dot เนี่ยผมอยากให้ทำออกมาแบบนี้นะนะมันก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับตัวศูนย์หน้าผมใช้เป็นศูนย์เดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไร เป็นศูนย์ที่ติดปืนมา ครับ บางนะตัว ขาเพลทเนี่ยบางบางยี่ห้อเนี่ยมันมันค่อนข้างสูงอ่ะมันดูหนาไปเลย นะครับทำให้ดอทมันยิ่งห่างสไลด์ห่างแนวลำกล้องเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วก็เนี่ย นะผมว่ามัน มันกำลังดีนะครับ อ่า นะครับตัวในกล่องนะมาดูในกล่องของ Red Dot กันบ้างนะครับตัวกล่องเขาก็จะมา แบบนี้นะครับ Vector Optics นะหลังๆนี่ผมยอมรับว่าตัว Vector Optics เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้อง scope หรือว่า Red Dot เนี่ยผมว่าเขาพัฒนาขึ้นมาได้ดีนะนะ พัฒนาขึ้นมาดีๆทางในอเมริกาก็ เริ่มได้รับความนิยมสูงนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือเป็นรุ่น Frenzy ใช่ไหมนะ มีคู่มือนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่ง หนึ่ง หก อะไรอะ ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะครับเป็นถ่านกระดุมก้อนก้อนเล็กหน่อยนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านนาฬิกานะ หาไม่ยากนะครับ ไอตัว ที่แบบเป็น Red Dot หลายๆแบบเนี่ยผมหาข้อมูลดูแล้วมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่มันเปลี่ยนแบบ dot ได้นะตัวนั้นก็ราคาก็อาจจะสูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะแต่ตัวเนี้ยราคา ไม่แพงนะครับสนนราคาเนี่ยทั้ง ทั้งทั้งชุดทั้ง dot ทั้งขาพร้อมติดตั้งเนี่ยอยู่ แค่ประมาณเจ็ดใบเทาเองนะครับ ชุดนี้ไม่แพงนะถือว่าไม่แพง ในกล่องมันก็จะมีพวกน็อตนะครับ มีน็อตขนาดขนาดต่างๆความยาวต่างๆเนี่ยมาให้เลือกใช้นะครับตัวขา ขาดอทเนี่ยที่ผมติดตั้งเข้าไปตอนแรกเนี่ยน็อตมันยาวไม่พอนะครับก็เลยต้องมาค้นหาน็อตที่มันแถมมาจากตัวตัว เรดดอท ในกล่องเนี้ยนะก็เจอนะครับก็ใส่ได้ ปกตินะครับ ไอ้ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะมันจะเป็นเครื่องมือ นะครับเป็นเครื่องมือที่สำหรับไขตัวน็อต นะครับไขน็อตนะฝั่งนี้ไขไขน็อต ติดตั้งดอทนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับปรับดอทนะครับปรับศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับตัวนี้เอาไว้ไขตรง ไอ้ถาดนะครับถาดของ ของถ่านของแบตเตอรี่นะครับไข บิดเข้าไปนะครับเขาทำมาเป็นรูปปืนนะเท่มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไขควงแบนนะครับไขควงแบนขนาดใหญ่ ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับ แบตเตอรี่เขาใส่ด้านข้างนะครับถอดน็อตสองตัวนี้แล้วก็ดึงดึงถาดออกมาก็จะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ ใส่แล้วโอเคนะครับมันไม่ไม่กว้างมากนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบดอทใหญ่ๆนะแต่ถ้าคนที่ชอบ หน้าจอใหญ่ๆอันนั้นก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะ อ่ะ ในกล่องในกล่องเมื่อกี้ยังดูไม่ครบนะครับก็มันจะมีขานะครับเป็นขาตัวนี้ เป็นจับกับรางพิคาทินี่ นะครับระบบล็อกขาก็จะเป็นแบบ ไขน็อตนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ก็อเนกประสงค์นะครับติดปืนยาวติดปืนอะไรได้นะครับ แล้วก็มีผ้านะผ้าเช็ดผ้าเช็ดเลน นะครับในกล่องก็มีแค่นี้ประมาณนี้นะครับตัวขาเขาก็ ในแพ็คก็ไม่มีอะไรมากนะครับโดดๆเลย นะฮะ เนี่ยนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับของผมมีนะสั่งได้นะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้ง ช่องทางติดต่อไว้ที่ใต้ คอมเมนต์ละกันนะครับตัว ตัวดอทตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปลองยิงที่สนามดูอีกทีว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ จะลองยิงให้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะเพราะตัวนี้ก็ เข้ามาเข้ามาไม่นานมากนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวมันเองสักพักหนึ่งนะครับแต่รูปทรงหรืออะไรเนี่ย ผ่านเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะประมาณนี้ สำหรับคนที่ อยากติดดอทแต่ไม่อยากกัดสไลด์นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวลองไปสนามกันนะครับลองยิงดูว่าเป็นไง วันนี้เราก็มาลองยิงนะครับ เรดดอทของ Vector Optics พร้อมขา ติดกล้องนะครับ ติดอยู่บน Glock Commando Glock สิบเก้า Commando นะฮะเดี๋ยวผมลองยิง เป้าหุ่นคนก่อนนะครับที่ระยะประมาณสิบเมตร ว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยจาก ที่ติด เรดดอท เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ยิงปืนที่ติด dot เท่าไหร่นะยิงแต่ศูนย์เปิดนะครับเดี๋ยววันนี้มาลองดู ไม่ค่อยคุ้น <laughs> ไม่ค่อยคุ้นก็เหนียวเหนียวเร็วๆเอาดอทแตะเป้าเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันมันมันก็จับเป้าได้เร็วนะครับดอทอยู่ตรงไหนแล้วก็เหนียวเลยนะครับผมยิงหัวเนี่ยมันเป็นเป้าที่ค่อนข้างเล็กนะมันก็เลยอาจจะมี อาจจะดูหลุดไปบ้างนะครับ จับเป้าได้เร็วขึ้นนะ เร็วกว่าศูนย์เปิด นะฮะก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยต่อไปแหละผมตัวผมเองเนี่ยยิงแต่ศูนย์เปิดมาตลอดเลยนะครับ เรดดอท นี่เป็นอะไรที่ <laughs> เพิ่งจะมาลองนี่แหละ ตัวนี้เห็นว่ามันสวยนะครับก็เลยเอามาติดประจำการในใน Glock Commando ของผมเอง นะ <coughs> คราวนี้เดี๋ยวเรา ลองมายิง ยิงเร็วดูบ้างนะครับ เป้าหุ่นคนสี่เป้าเอ้ยสามเป้านะครับผมยิงเป้าละสองนัด ดูการ จับเป้าเมื่อยิงเร็วๆว่าเป็นอย่างไรนะครับ สี่เป้าเป้าละสามเป้าเป้าละสองนัดครับ อบ อ่ะอีกชุดแล้วกันนะครับ อันเนี้ย รู้เรื่องเลยนะครับเห็นผล นะเห็นผลว่ามันมันจับเป้าได้ดีขึ้นกว่า เร็วเร็วขึ้น นะครับดอทอยู่ตรงไหนเนี่ยคิด ตอนดอทมันแกว่งตอนที่เล็งเนี่ยคิดว่ามันหลุดนะแต่มันก็ เนี่ยอยู่นะครับอยู่ใน อยู่ในลูกขวดเป้าหุ่นคน ทั้งสองชุดสี่นัดนะครับทั้งสามเป้าเลย อันนี้จะ ค่อนข้างจะเห็นชัดสุดเลยนะครับ ก็หลังจากที่ได้ลองยิงนะครับตัว Vector Optics Red Dot นะฮะติดกับ Glock สิบเก้า Commando เนี่ย ผมว่ามันมันเหมาะกับการยิงเป้าที่เป็น เป้ากระดาษเนี่ยในระยะสักประมาณขนาดนี้และยิงเร็วๆเนี่ยผมว่ามันให้ผลที่ดีมากเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับตัว Vector Optics นะครับชุดนี้ ราคาน่ารักน่ารักนะสนใจก็ ลองดูเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ติดต่อให้ใน ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ